เผยสิบเครื่องรางพารวยตามความเชื่อโบราณ รับทรัพย์กระเป๋าตุง เนื่องมาจากคนไทยหลายๆคนอาจจะมีความเชื่อในเรื่องที่ตามองไม่เห็น ความเชื่อหมายถึงการยอมรับว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นความจริงหรือมีการดำรงอยู่จริง โดยอาศัยประสบการณ์ตรง การไตร่ตรองหรือการอนุมาน ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพามารู้จักเครื่องรางความเชื่อของขลัง ที่รุ่นปู่ย่าโบราณแนะนำมาจากรุ่นสู่รุ่น สิบของขลังตามความเชื่อโบราณ เครื่องรางพารวย หนึ่ง ไซดักทรัพย์ ไซนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดักปลามาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งภายหลังก็ได้มีการนำมาเป็นเครื่องรางของขลังอย่างไซดักทรัพย์ โดยเชื่อว่าไซนั้นสามารถดักเอาทรัพย์สินและโชคลาภได้ จึงมีคุณในเรื่องนำพาโชคลาภมาสู่ผู้ที่บูชา อีกทั้งยังช่วยในเรื่องการอยู่อาศัย ให้อุดมสมบูรณ์ ร่มเย็น ไซดักทรัพย์ในปัจจุบันนี้จะเป็นการทำขึ้นโดยตรง แล้วผ่านพิธีกรรม แต่ต้นตำรับไซดักทรัพย์นั้น ต้องนำไซที่ใช้ดักปลาจริงๆ มาทำเป็นไซดักทรัพย์ เพราะไซเหล่านั้นมีพลังอำนาจในการดักสิ่งมีชีวิตมาก่อน หากผ่านพิธีกรรมอีกทีจะเพิ่มความขลัง การแขวนไซนั้นต้องแขวนให้ติดกับเพดานกลางห้อง เพราะในไซที่ปลุกเสกแล้วนั้นมีทั้งคาถาและของขลัง หากวางไว้ต่ำจะทำให้สิ่งเหล่านั้นเสื่อมอำนาจลง ควรจะหาห้องที่กว้าง มีแสงสว่างส่องถึง ไม่ควรแขวนในมุมอับ จากนั้นให้หันปากไซออกไปทางประตูหรือหน้าบ้าน เพื่อดักโชคลาภที่ผ่านไปมา ห้ามแขวนไซในแนวขวาง หรือหันหลังให้ประตู เพราะจะทำให้อำนาจของไซนั้นไม่ได้ผล ในการบูชาไซดักทรัพย์นั้น แค่หมั่นทำความสะอาดไซให้ดูใหม่ ไม่หม่นหมองก็พอ และก่อนที่จะเปิดร้านทำกิจการใดๆ ให้ท่องคาถาหัวใจเศรษฐี โดยท่องว่า อุอากาสะ สามครั้ง หรือเก้าครั้ง จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้มีโชคลาภเข้ามาสู่ตนเองและครอบครัว สอง ชูชกขอลาภ ชูชก พราหมณ์แก่ หลังโก่ง ตาถลน เนื้อตัวมีเส้นเอ็นปูดโปน ผิวพรรณมีแต่ไฝฝ้า ขี้แมลงวัน พุงโล ไม่น่าเชื่อว่าท่าทางอัปลักษณ์นี้แต่กลับเป็นมีโชคลาภอย่างน่าอิจฉาจนเป็นเครื่องรางโชคลาภที่เป็นที่นิยมในที่สุดตามท้องเรื่องพระเวสสันดรกล่าวว่าตาเฒ่าชูชกมีอาชีพเป็นขอทานที่ขยันขันแข็งเที่ยวขอทานเก็บเงินจนมีฐานะร่ำรวยแต่ก็ยังไม่วายที่จะตระเวนขอทานไปเรื่อยๆด้วยความที่กลัวว่าเงินจะถูกขโมย ตาเฒ่าจึงนำไปฝากสหายพราหมณ์สองผัวเมียแล้วตัวเองก็เดินทางขอทานต่อไปและไม่กลับมาทวงเงินคืนเป็นเวลานานมาก แต่วันหนึ่งเฒ่าชูชกนึกขึ้นได้จึงกลับไปทวงเงินคืนจากสหายแต่สหายกลับใช้เงินนั้นไปจนหมดแล้วเกรงว่าจะผิดใจต่อกัน จึงยกนางอมิตดาลูกสาวคนสวยให้แทนกลายเป็นว่าชูชกโชคช่วยได้เมียเด็กเมื่อครั้นจะเข้าป่าไปทูลขอกันหาชาลีพระกุมารของพระเวสสันดร เพื่อให้มาเป็นทาสีทาสารับใช้นางอมิตดาเมียสาวก็กลับกลายเป็นคุณประโยชน์ให้พระเวสสันดรได้บำเพ็ญเพียรครั้งยิ่งใหญ่ เฒ่าชูชกจึงพลอยได้กุศลทานในครั้งนี้ด้วย ระหว่างทางกลับบ้านได้ถูกพระเจ้ากรุงสนชัยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้นำพระกุมารกลับสู่กรุงจึงประทานรางวัลเป็นแก้วแหวนเงินทองและปราสาทเจ็ดชั้นพร้อมนางสนมกำนันมากมายให้ แต่เฒ่าชูชกจึงเปรมปรีจนลืมนางอมิตดาไปเลยแม้ว่าภายหลังจะพบกับจุดจบแบบพิสดารท้องแตกตายก็ตามแต่ช่วงชีวิตบั้นปลายของตาเฒ่าร่างร้ายนี้ก็มีแต่โชคลาภ โชคของเฒ่าชูชกเหล่านี้จึงเป็นที่มาของของขลังชูชกมหาลาภปั้นหล่อพิมพ์ลอยด้วยทองแดงดินเผาเงินทองเหลืองตะกั่วสำริดและแกะไม้ เป็นรูปชายแก่มุ่นผมมวยแบบพราหมณ์นุ่งโจงกระเบนไม่สวมเสื้อหนวดเครายาวท้องป่องถือไม้เท้าและสะพายย่ามมีอานุภาพด้านบันดาลโชคลาภเมตตามหานิยมตามแบบประวัติของตาเฒ่า นอกจากนี้ยังนิยมสร้างแบบเหรียญและผ้ายันอีกด้วยซึ่งอานุภาพของชูชกมหาลาภนี้ผู้บูชาต้องยึดมั่นในความขยันและซื่อสัตย์สุจริตตามแบบชูชกในท้องเรื่องพระเวสสันดรควบคู่ไปด้วย คาถาบูชาชูชกตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำว่า อิติสุขโตชนาสุโภชูชโกสุขโตอิติ ต่อมาจะเป็นคาถาอธิษฐานขอพรจากชูชก ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า อุลลุมปัทมัง พันเตยังยัง ปุริโสวา อิทถีวา ทุเรหิวา สมิเปหิวา เทรัสสะ อานุภาเวนะ สทาโหติ ปิยังมะมะ เมื่อว่าคาถานี้จบแล้ว ให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงชูชกมหาลาภให้ช่วยเหลือในสิ่งที่ปรารถนา สาม กุมารทองร่ำรวย กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็กๆ ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น ผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าวน้ำ เส้นสวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วย กล่าวกันว่าหากปฏิบัติดูแลดี กุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิ ช่วยให้ค้าขายดี ร่ำรวยเงินทอง ช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของ และครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปจนถึงเตือนภัยล่วงหน้าอีกด้วย และจะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือน จากโจรผู้ร้าย และศัตรูไม่ให้มากล้ำกลาย ปัจจุบันผู้บูชานิยมไหว้ด้วยน้ำแดง เรื่องราวของกุมารทองถูกกล่าวถึงในวรรณคดีไทย เช่น ขุนช้างขุนแผน บ้างก็นับลูกกรอกเป็นกุมารทองด้วย เครื่องรางอีกประเภทหนึ่งที่คล้ายกันคือรักยม ทั้งกุมารทองและรักยมปัจจุบันยังมีผู้นิยมบูชากันอยู่ไม่น้อย ในสังคมไทยปัจจุบัน วิธีเลี้ยงกุมารทองให้ดี มีโชคลาภเงินทองนั้น จะต้องรู้จักรักษาสัจจะเสียก่อน อย่างเช่นว่า ท่านให้ขอกุมารทองช่วยเรื่องอะไรก็ตาม หากสัญญาว่าจะให้แล้วก็ต้องให้ นี่คือการรักษาสัจจะวาจา ห้ามโกหก แต่หากขอไว้แล้ว ไม่ได้อย่างที่ขอล่ะ จะทำอย่างไร ในที่นี้จะต้องดูเป็นกรณีไปว่า ได้มากหรือได้น้อยในสิ่งที่ขอ ก็ลดหลั่นกันไปในสิ่งที่จะให้ เรื่องของสัจจะคำมั่นสัญญานี้ ถือว่าสำคัญมาก ไม่ว่าจะบูชากุมารทองหรือพราย ไม่ใช่ว่าหากผิดคำพูดแล้ว จะทำให้เข้าตัวหรือของเสื่อมอะไร แต่เมื่อสัญญาแล้ว แต่ไม่ทำตามสัญญา วิธีเลี้ยงกุมารทอง วิธีนำกุมารทองเข้าบ้าน การบูชากุมารทองที่ควรตั้งกุมารทอง และของที่ควรถวาย หนึ่ง จุดธูปขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ใช้ธูปสิบหกดอก จุดต่อหน้าศาลพระภูมิ หรือจุดกลางแจ้งในรั้วบ้าน จากนั้นแนะนำตัว ข้าพเจ้า ชื่อ ให้บอกชื่อ อยู่บ้านเลขที่อะไร ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในที่แห่งนี้ ที่ดูแลปกป้องรักษาที่แห่งนี้ ที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ ขอจงเปิดทางเข้าออก ให้กุมารทองที่ข้าพเจ้าได้พามาด้วยนี้ ให้เข้าออกบ้านได้ หรือที่แห่งนี้ได้โดยสะดวก ข้าพเจ้าขอเลี้ยงกุมารทอง เพื่อเสริมโชคลาภ เสริมทรัพย์ เสริมบารมี เฝ้าบ้าน ป้องกันภัย และช่วยค้าขาย ได้เลขเด็ด ให้ข้าพเจ้ารวยขึ้น ดีขึ้น เจริญขึ้นไป ขอเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย จงเปิดทางให้กุมารทองที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมานี้ เข้าออกที่นี่ได้สะดวกด้วยเถิด สาธุ สอง จุดธูปบอกกุมารทองให้มาอยู่ด้วยกัน ใช้ธูปห้าดอก ปักหน้าหิ้งกุมารทอง ตอนวางของถวาย ถ้าบนบานกับกุมารทอง หรือขอให้ช่วย บูชากุมารทองใช้ธูปห้าดอก วิธีแนะนำตัวกับกุมารทอง พ่อชื่อ แม่ชื่ออะไร เป็นคนนำเจ้ามาเลี้ยงบูชา ต่อไปนี้เจ้าชื่อ ให้ตั้งชื่อกุมารทอง พ่อแม่นำเข้ามาบูชา เพื่อให้เจ้าช่วย หาเงินหาทอง เฝ้าบ้าน ให้โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย ลูกกุมารทอง มาช่วยพ่อแม่ให้สมปรารถนาเถิด แล้วพ่อแม่จะให้ของรางวัลลูกนะ เจ้าจงเชื่อฟังพ่อแม่นะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน กินอะไรก็กินด้วยกัน ไม่ต้องให้รอเรียก นำกุมารทองเข้าบ้านเข้าเรือน ให้แนะนำคนในบ้านให้กุมารทองรู้จักด้วย และบอกกุมารทองอย่าซน อย่าหนีเที่ยว อย่าอู้งาน จงทำงานให้พ่อแม่สมดังใจเถิด แล้วจะหาของรางวัลให้ สาม ของถวายกุมารทองมีดังนี้ น้ำแดง น้ำเขียว น้ำเปล่า นม แล้วแต่จะตกลงให้กี่ขวด วันไหนบ้าง ให้จุดธูปบอก แนะนำให้บอกว่าจะให้ทุกวันโกน หรือวันพระ กล้วย ผลไม้ต่างๆ แอปเปิ้ล ส้ม ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด ขนมหวานต่างๆ อมยิ้ม ลูกกวาด ของเล่นต่างๆ หรือของรางวัลต่างๆ นอกจากที่ถวายให้ประจำแล้ว ให้เมื่อท่านได้ตามคำขอ ถวายของทุกๆวันพระ หรือวันที่ท่านบนกล่าว แล้วได้ตามคำขอ สถานที่ตั้งบูชา ควรจัดเตรียมสถานที่ตั้งบูชาไว้ให้พร้อม ก่อนนำกุมารทองเข้าบ้าน ซึ่งควรจัดแยกหิ้ง หรือที่ตั้งบูชาแยกต่างหากจากพระพุทธรูป พระสงฆ์ และเทพองค์อื่นๆ ให้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า และไม่ต่ำจนติดพื้น วิธีตั้งกุมารทอง ทั้งกุมารทองเทพ ห้ามตั้งกุมารทอง หันหน้าไปทางตะวันตก ห้ามตั้งกุมารทองใต้บันได ห้ามตั้งกุมารทองปลายเท้า ห้ามหันหน้ากุมารทอง หรือวางกุมารทอง ตรงกับประตูบ้าน ประตูห้องน้ำ ก่อนนอนทุกคืน ต้องท่องคาถา สวดคาถาบูชากุมารทอง เพื่อกุมารทองจะได้เชื่อฟัง และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้น มีฤทธิ์มากขึ้น หมั่นทำบุญให้กุมารทอง เพื่อกุมารทองจะได้มีฤทธิ์มากขึ้น ยิ่งทำบุญยิ่งมีพลังมาก จะทำให้คำขอหรือสิ่งที่บนบานกับกุมารทองไว้ได้เร็วขึ้น สี่ นกคุ้มเรียกทรัพย์ นกคุ้มเป็นของขลังที่เชื่อว่าใช้บูชาแล้วจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย แถมยังช่วยในเรื่องของการเรียกทรัพย์ เรียกให้เงินทองไหลมาเทมา การบูชาโดยส่วนมากจะนำนกคุ้มใส่พาน แล้วหันหน้าออกไปทางหน้าร้าน เพื่อเรียกให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาอุดหนุน เคล็ดเด็ดในการบูชานกคุ้ม คือในวันพระต้องบูชาด้วยน้ำหวาน น้ำผึ้ง หรือไม่ก็ขนมหวานต่างๆ ตามด้วยการสวดคาถาบูชานกคุ้ม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี ห้า นางกวัก กวักเงิน กวักทอง นางกวัก กวักเงิน กวักทอง เป็นเครื่องรางที่คนไทยรู้จัก และนิยมบูชากันมากที่สุดก็ว่าได้ พวกพ่อค้าแม่ค้ามักมีไว้บูชาบนหิ้ง โดยหันหน้าออกไปทางหน้าร้าน และมักจะตั้งนางกวักอยู่ทางขวามือของประตูบ้าน เพื่อให้มือนางกวักอยู่ใกล้ประตูที่สุด และดลบันดาลให้การค้าขายเป็นไปด้วยดี หรือที่เรียกว่าทำมาค้าขึ้น เคล็ดวิชาบูชา บูชาด้วยผลไม้และอาหารคาวหวาน หรือใช้ดอกกุหลาบแดง หรือดอกมะลิบูชา จุดธูปเก้าดอก พร้อมด้วยเครื่องประดับสตรี เช่น กำไล ลูกปัด ผ้าแพรหลากสี และควรวางไว้ต่ำกว่าพระพุทธรูป และองค์เทพชั้นสูงต่างๆ หรือจะแยกหิ้งบูชาก็ได้ เคล็ดลับบูชาทุกๆเช้า ก่อนจะเริ่มค้าขาย หรือดำเนินธุรกิจอะไรก็ตาม เพื่อความเป็นสิริมงคล เคล็ดลับ บูชาทุกๆเช้า ก่อนจะเริ่มค้าขาย หรือดำเนินธุรกิจอะไรก็ตาม เพื่อความมีสิริมงคล มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา การค้าดีมีกำไรงาม คล่องตัวในการทำงาน เมตตามหานิยม ทำอะไรก็สำเร็จไปทุกสิ่งทุกอย่าง หก พญาเต่า ร่ำรวย ยั่งยืน มั่นคง เต่าถือว่าเป็นสัตว์มงคลตามตำราฮวงจุ้ยของจีน อุปนิสัยชอบเดินหน้าอย่างเดียว ถอยหลังไม่เป็น เป็นสัญลักษณ์ของการอายุยืน ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง เป็นเครื่องรางทางด้านการค้าขาย เรียกลาภ และป้องกันคดีความ เหมาะสำหรับผู้ดำเนินธุรกิจค้าขาย สร้างความร่ำรวยก้าวหน้าต่อไป เคล็ดวิธีบูชา เมื่อนำพญาเต่าเข้าบ้าน ให้จุดธูปห้าดอก บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ให้รับรู้ ขออนุญาตนำพญาเต่ามาอยู่ในบ้าน เพื่อช่วยคุ้มครอง และนำโชคลาภมาให้ สถานที่บูชาให้จัดวางในพาน หรือวางบนภาชนะอื่นๆ ที่มีน้ำ โดยรินน้ำพอปริมๆ หรือครึ่งตัวเต่า อย่าให้จมน้ำทั้งตัว วางไว้ที่ด้านล่างของหิ้งพระ ต่ำกว่าพระพุทธรูป หรือจัดวางไว้บนตู้บนโต๊ะ เก็บเงินได้ทั้งนั้น เคล็ดลับ ให้บูชาด้วยน้ำสะอาด ถวายผักบุ้ง และผักกาดขาวตามโอกาส และถ้าถวายพวงมาลัยดอกมะลิ หรือกุหลาบด้วยยิ่งดี แต่มีข้อห้ามว่า ห้ามนำพญาเต่าไปงานศพ หรืองานอัปมงคลทั้งหลายเด็ดขาด เจ็ด เจ้าเงาะนำโชค เครื่องรางสุดขลังด้วยอิทธิฤทธิ์ เป็นที่เลื่องลือถึงความมหัศจรรย์ ด้านมหาโชคมหาลาภ บันดาลความร่ำรวยให้เป็นมหาเศรษฐี มีเงินทองมากมายก่ายกอง บันดาลด้านธุรกิจ การค้า การเงิน การงานให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น ใครมีไว้บูชาติดบ้าน ร้านค้า จะเจริญ ค้าขายดีมีกำไร เคล็ดวิธีบูชา เมื่อเชิญเจ้าเงาะนำโชคขึ้นวางบนหิ้งบูชา ซึ่งควรแยกหิ้งต่างหาก ให้จัดสิ่งของบูชาถวายใส่ให้เหมาะสม อาทิ บูชาด้วยดอกไม้แดง น้ำดื่ม น้ำผลไม้ ผลไม้ตามฤดูกาล พร้อมจุดธูปสองดอกถวายเครื่องสังเวย อธิษฐานขอให้เจ้าเงาะบันดาลความสุข ความรุ่งเรือง ขอให้ค้าขายดีมีกำไร ก้าวหน้าตลอดไป แปด ปลาตะเพียน ขยันหมั่นเพียรจนร่ำรวย ปลาตะเพียนเป็นเครื่องรางของขลังที่แฝงไว้ด้วยความหมายอันล้ำลึก หมายถึงการขยันหมั่นเพียร และเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ทางด้านความเชื่อของจีน ปลาเป็นตัวแทนของความมีชีวิตชีวา แถมด้วยโชคลาภ ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล กับผู้ที่มีไว้ในครอบครอง ทั้งความกระตือรือร้น ค้าขายดี และมีความขยันหมั่นเพียรไม่หยุดนิ่ง การจัดวางปลาตะเพียนเงิน ตะเพียนทอง ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนั้น ควรแขวนไว้ในที่อันถูกโฉลก บริเวณกลางเพดาน หรือหน้าร้านค้า โดยหันปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองเข้าหากัน ขอเพิ่มทริคเล็กๆ ช่วยสร้างความเป็นสิริมงคล ให้ทำมาค้าขึ้นอีกสักเล็กน้อย ควรนำปลาไปแช่ในขันน้ำมนต์ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน จากนั้นนำน้ำมนต์ไปพรมสินค้าที่จะขาย หรือนำไปพรมให้ทั่วร้านค้า จะช่วยให้ทำมาค้าคล่องขึ้นอีกด้วย เก้า ปี่เซียะ ดึงดูดเงินทอง ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับความนิยม ทั้งในเมืองไทยและในประเทศต่างๆมากที่สุดในปัจจุบัน ใครมีไว้บูชาจะทำให้มีแต่โชคลาภ ขณะเดียวกันก็ป้องกันสิ่งชั่วร้าย และเป็นสัตว์มงคลที่ไม่มีรูทวาร จึงกินอย่างเดียวไม่มีทางถ่ายออก เป็นเคล็ดวิชา หมายถึงเงินเข้าแล้วไม่มีออก ทรัพย์จึงเพิ่มพูนสถานเดียว เคล็ดวิธีบูชา ผู้บูชาปี่เซียะควรมีจิตใจแจ่มใสร่าเริง เพราะจะส่งผลให้ปี่เซียะมีพลังกล้าแกร่งและคึกคะนอง ส่งผลให้มีโชคลาภ เก็บเงินอยู่ มีดอกผลเป็นกอบเป็นกำ เคล็ดลับบูชา เจ้าของควรเอาใจใส่ด้วยการทำความสะอาด พูดคุยด้วยบ่อยๆ ลูบหัวและลูบบั้นท้าย คล้ายสัตว์เลี้ยงดีกว่าตั้งไว้เฉยๆ ถ้าลูบที่ท้องจะทำให้สมบูรณ์พูนสุข ลูบหัวทำให้ปัญญาแจ่มใส ลูบหลังทำให้มีโชควาสนา แต่ห้ามลูบปาก เพราะจะทำให้เก็บทรัพย์ไม่อยู่ สิบ ฮกลกซิ่ว ฮกลกซิ่ว เป็นสามเทพเจ้าจีน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความเป็นมงคลสามประการของจีน แห่งการอวยพร ปัจจุบันนิยมสร้างเป็นเทวรูป ประดับตั้งวางอยู่ภายในบ้าน คนไทยส่วนมาก รวมถึงคนจีนส่วนหนึ่ง ก็มักเข้าใจผิด คิดว่าเทพฮก คือเทพองค์กลางที่เป็นขุนนาง แท้จริงเทพฮก คือเทพองค์ที่อุ้มเด็ก เพราะคำว่าลก หมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์ จึงหมายถึงเทพองค์กลางที่เป็นขุนนาง บางทีจะถูกวาดคู่กับกวาง เพราะในภาษาจีน คำว่ากวาง พ้องเสียงกับคำว่ายศถาบรรดาศักดิ์ ส่วนเทพฮกจะอุ้มเด็ก หมายถึงความสุขต่างๆในชีวิต พึงระวังการจำสับสนกัน ฮก หมายถึง โชคลาภและความมั่งคั่ง บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ คือประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค แก้วแหวนเงินทอง และบริบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติ มีบุตร ภรรยา ญาติมิตร คนใช้สอย เป็นต้น ลักษณะของฮกเป็นรูปเศรษฐีสวมหมวก มีเส้าข้างหลังสูง มีผ้าคลุมลงไปเบื้องหลัง แสดงโภคสมบัติ มือหนึ่งอุ้มเด็ก แสดงถึงบริวารสมบัติ นิยมให้เป็นเด็กผู้ชาย เพราะหมายถึงการสืบต่อวงตระกูล มีค้างคาวเป็นสัญลักษณ์ เพราะพ้องเสียงกับคำว่าความสุข วาสนา มีเรื่องเล่ากันว่า ท่านเจียวซง เป็นพ่อค้ามหาเศรษฐี ในสมัยราชวงศ์ถังที่ร่ำรวยจากการค้าขายที่สุจริต และคนในครอบครัว ลูกหลาน ล้วนแล้วแต่เป็นคนดี ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใด มีเรื่องเล่าขานกันว่า บ้านพักของท่านเจียวซงนั้น ห่างจากพระราชวังถึงยี่สิบลี้ เพียงท่านก้าวพ้นจากเขตที่ดินของท่าน ก็เป็นเขตพระราชวัง ด้วยความที่ท่านมีทรัพย์สมบัติมาก กอบกับท่านเป็นผู้ใจบุญ ให้ความช่วยเหลือกับทุกคนที่ทุกข์ยาก จนเป็นที่นับถือของชาวบ้าน และนับถือท่านเป็นเทพผู้นำความสุขมาให้ในสมัยก่อน ลก หมายถึงบุญวาสนา อำนาจ เกียรติยศ ลักษณะของลกเป็นรูปขุนนางจีนสวมหมวก มีปีกหมวกกางออกไปสองข้าง มือถือคทายู่อี ซึ่งเป็นคทาแห่งความสมปรารถนา มีกวางเป็นสัญลักษณ์ เพราะพ้องเสียงกับคำว่ายศถาบรรดาศักดิ์ มีเรื่องเล่ากันว่า ท่านก๋วยจืองี้ เป็นข้าราชการระดับอัครเสนาบดี ข้าราชการระดับสูง ที่จงรักภักดี ซื่อสัตย์ ยุติธรรม รับใช้ราชการนานหลายแผ่นดิน ความซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อแผ่นดินนั้น เป็นที่ประจักษ์ต่อฮ่องเต้หลายพระองค์ จึงมีราชโองการให้อยู่ในตำแหน่งตลอดทั้งสี่แผ่นดิน และได้รับมอบดาบหยกและเข็มขัดหยกให้สามารถทำการใดๆแทนฮ่องเต้ก่อน แล้วค่อยทูลถวายภายหลังได้ ท่านก๋วยจืองี้เป็นข้าราชการที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ซิ่วหมายถึงอายุยืน ลักษณะของซิ่วเป็นรูปชายชราหน้าตาใจดี หนวดเครายาวสีขาว ศีรษะล้าน ส่วนหน้าผากโหนกนูนเห็นชัดเจน มือหนึ่งถือไม้เท้า อีกมือหนึ่งถือผลท้อ และมักจะมีนกกระเรียนขาวอยู่ข้างกาย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีอายุยืนยาว มีเรื่องเล่ากันว่า ท่านแผ่โจเป็นบุคคลที่กลัวความแก่ และความตายมากที่สุด จึงรักษาสุขภาพร่างกาย และจิตใจของตนเองให้มีความสุข แข็งแรงตลอดเวลา ครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวใหญ่ มีภรรยาและลูกหลานมากมาย และเป็นที่กล่าวขานกันว่า ท่านแผ่โจนั้น มีอายุยืนกว่า แปดร้อย ปี มีภรรยาเสียชีวิตก่อนท่านทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน และบุตรหลานเสียชีวิตก่อนท่านทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน เคล็ดลับวิธีการบูชา การบูชาเทพเจ้าฮกลกซิ่ว ท่านว่าให้วางไว้ที่สูงเหนือโต๊ะ และมองเห็นได้ชัดเจน เมื่อเดินเข้าบ้านให้วางตามลำดับ คือ องค์กลางเป็นฮก รูปขุนนาง เมื่อหันหน้าเข้าบ้าน องค์ซ้ายมือเป็นลก รูปคหบดี และข้างขวามือเป็นซิ่ว รูปชายชรา การวางรูปฮกลกซิ่ว ห้ามนำไปวางไว้ในห้องนอน การเชิญมาบูชา ควรดูสภาพห้อง หน้าพระ หิ้ง โต๊ะ หรือตู้โชว์ ตามความเหมาะสม จะเป็นรูปปั้นด้วยวัสดุใดก็ใช้ได้ทั้งนั้น หรือเป็นรูปภาพก็ได้ และมีผู้รู้กล่าวว่า ควรตั้งฮกลกซิ่ว ให้หันหน้าออกไปทางประตู ส่วนบริเวณด้านหลังของฮกลกซิ่ว ควรเป็นฝาผนัง ไม่ควรเป็นหน้าต่าง นอกจากนี้ยังสามารถตั้งองค์ฮกลกซิ่วไว้ในห้องรับแขก ตรงด้านหลังเก้าอี้ยาวของชุดรับแขก แต่ห้ามตั้งหลังเก้าอี้เดี่ยวของชุดรับแขก และไม่ควรนำมาตั้งไว้หน้าห้องน้ำหรือห้องครัว เพราะไม่เป็นมงคล ผู้ที่เจริญพระคาถาของพระกวนอิมจะเกิดประโยชน์ผลดี คือ หนึ่ง อัคคีภัยแห่งราคะจะดับได้ด้วยสันติคุณ สอง อัคคีภัยแห่งโทสะจะดับได้ด้วยปัญญาคุณ และ สาม อัคคีภัยแห่งโมหะจะดับได้ด้วยปัญญาคุณ